สวัสดีครับ วันนี้ มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่ๆกิ๊บกิ๊บสวยๆนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาสด้า สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะครับ สีเทาดำนะฮะ สีเทาดำปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ก็อัตราเฉลี่ยอยู่ใน range ที่ ใช้น้อยนะฮะ หก ปีนะครับ ปี สองหมื่น นิดๆนะครับ ปีละ สองหมื่น โลนิดๆนะครับ สภาพกิ๊บกิ๊บสวยๆนะครับสำรวจรอดรถคร่าวๆแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องรีวิวด่วนนะครับ ก็มาแนะนำกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะครับ อ่า เป็นแฮชแบ็กนะห้าประตูนะครับ ทรง อ่า ทรงนิยมทรงสวยเลยนะครับ ทรงนิยมทรงสวยเลย นะครับ เอ่อ ล้อนะครับ อืม เป็นล้ออัลลอยสีเทาด้วยนะ สีเทาอ่อนกว่าตัวสีรถหน่อยนะ สีเทาอ่อนกว่าสีรถหน่อยนะฮะ นะฮะ สวยงามนะครับ พอดีผม ขยับรถไม่ได้นะฮะ ติด ซ้ายขวาหน้าหลัง กำแพงนะฮะ ก็ ก็ตามนั้นนะฮะ นี่ครับแฮชแบ็กนะครับ มาสด้า สองแฮชแบ็กนะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ เปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานสีเทานะครับ ไปชมกันเลยนะฮะ ให้ชมด้านข้าง เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ มานี่เลยครับ ไฟ โปรเจคเตอร์คู่นะครับ คู่หน้าเลยนะครับ พร้อม daytime นะครับ อยู่ในโคม โคมไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับ สวยๆ นะฮะ ไฟ ตัดหมอก ดีไซน์ก็สวยงามพร้อมคิ้วคิ้วเงินนะฮะ นี่ครับ นี่ ตัวคิ้วโครเมียมนะครับ สำคัญเอาไปเลยนะฮะ นี่ครับ ใครสายมูสายมงคลนะฮะ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับหกกศสวยๆ อ่าใครสายมูนะครับ นิยมชมชอบ ฝากระโปรงเรียบๆให้ดูไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่า ผม ทำหลายรอบแล้วล่ะ จะเสร็จอยู่แล้ว ลูกค้าโทรมานะครับ ไฟหน้าไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับ ไฟตัดหมอก เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับ ดูไฟกันดีกว่า เห็นไหมฮะ มันกลางวันเนาะ นี่ไฟ daytime นะฮะ ไฟ daytime นะ อ่า ไฟ daytime นะฮะ นะครับ ให้ชมนะครับ ครับตอน รับ นะครับ ยางขนาด ขอบสิบห้านะครับ หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ยางปีใหม่นะครับลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนนะฮะเพิ่งเปลี่ยนนะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ ปียี่สิบสองนะครับนี่ฮะปียี่สิบสองนะครับ ยางค่อนข้างใหม่นะ นี่ครับ เอ นี่ครับปียี่สิบสองเนาะ สวยๆซุ้มล้อนะครับสวยๆนะครับสเกิร์ต สเกิร์ตข้างนะครับสวยๆนี่ครับ ไฟเลี้ยวหูกระจก แอล อี ดี นะครับ คิ้วกันศาสตร์ประตูนะครับ ตัดมาสวยงาม มือเปิดประตูสีเดียวกันนะครับนี่ อ่า กุญแจนะครับให้ดูกุญแจก่อนเลยนะครับสวยงามนะฮะนี่ครับกุญแจ แจรีโมทอิโมไลเซอร์นะครับ อ่าเปิดเห็นไหมครับ สวยงามภายใน two-tone สวยงามนะครับอ่าไม่ ไม่ไม่มีรอยขูดขีดนะนี่เบาะหุ้มหนังนะฮะหุ้มหนังไม่ใช่เบาะนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ประตูเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับประตูเดิมเม็ดอาร์คเดิมสวยๆงามๆจบๆเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยงามจบนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ขอบไม่โดนนะฮะ กันรอยชายบันไดมีร่องรอยการใช้นิดหน่อยนะครับ ผ้ายางมาสด้ายังอยู่นะฮะนี่ครับภายใน two-tone สวยๆนะครับ เบาะนะครับเบาะตรงกลางเป็นกำมะหยี่นะฮะตัดด้วยขอบเนี่ยเป็นหนังนะครับน่าจะเป็นหนังแท้ two-tone นะฮะ ดำกับน้ำตาลเลยนะครับ ตะเข็บ อ่าตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมกลมๆสวยๆนะครับกลมๆนะครับอ่ะ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับนี่ประตูเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะฮะ หัวน็อตเดิม สวยๆนะครับ อ่าล้ออันลอยเห็นไหมครับ ไม่เบียดไม่คูดนะครับไม่เบียดไม่คูดซุ้มล้อสวยนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลย เบียดไม่ครูดนะครับเอาประตูประตูหลัง นะครับสวยๆเม็ดอาร์ค เดิมนะครับเดิมลูกยางไม่ปีไม่แตก สครับเพจด้านอ่ามีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อ่าสาย belt ตรงรุ่นนะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ประตูเดิมนะครับ นี่ครับเบาะสวยๆตึงๆนะครับเบาะสวยๆตึงๆนะครับ กลางเป็นกำมะหยี่ ขอบเนี่ยเป็นหนังตัดทูโทนนะครับดำกับน้ำตาลเลยนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมกลมสวยนะครับตรงปีเปียบนะฮะโอ้โห ไปอย่างรวดเร็วครับผม ฝาถังน้ำมันนะครับไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะฮะเห็นไหมครับ พร้อมทับทิมไปถึงฝากระโปรงนะครับ โลโก้ Mazda สองนะครับโลโก้ Mazda นะครับ Skyactiv นะครับ ไฟท้ายไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไฟ น้ำค้างไม่เข้าไม่รั่วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยสี่จุดนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับ จุดที่สี่ครับนะฮะ นี่ครับ มาพร้อมนี่ครับชุดสเกิร์ตชุดเหมือน สเกิร์ตหลังนะครับชุดแต่งนะครับปลายท่อคู่นะฮะเห็นไหมครับ ปลายท่อที่หนึ่งนะครับปลายท่อที่สองนะครับ นะครับ ปลายท่อที่หนึ่งปลายท่อที่สอง พร้อมกับทับทิมนะครับ ให้เพื่อนร่วมทางเห็นเนี่ยตรงกลางนะครับ มือเปิดซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกตรงที่สามอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฟเบรกตรงที่สามอ่าเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับหลังคาสวยๆครับไม่บุบไม่มีขี้นกนะครับไม่เปื้อนไม่เปื้อนนี่ครับ ไฟฟ้าสวยๆงามๆนะครับปัดน้ำฝนหลังนะครับอืมสวยๆนี่มาดูตัวกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอยหลังนะครับ ผมชี้กล้องนะผมไม่ได้ใบหวยนะ ผมชี้กล้องนะอ่ามาชมกันต่อครับ เปิดขึ้นมาสวยๆ โป๊ะปะ นะครับเดิมๆนะครับอ่ะเดิมไม่เดิม โชคเดิมมาสด้า ตามมาสด้าเลย ไม่แตก เม็ดอาร์ค สวยๆคมๆสวยไงก็ไม่รู้ ครับนี่ครับเม็ดอาร์ค สวย ตะเข็บเดิมซิลิโคนเดิมนะครับ หัวโช้ค ไม่แตกนะครับ อ่าไม่ถอดนะ อ่า เร็วๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ ภายในเห็นไหมครับ พับได้นะเบาะเบาะพับไปได้นะครับเบาะพับไปได้ มีการใช้งานนะมีร่องรอยนะเดี๋ยวบอกโอ้รถสวยจะสวยอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะชี้เห็นจะจะมีนะนี่ถาดท้าย ถาดท้ายเหมือนแบบไม่ค่อยมีการใช้งานอ่ะ เนี่ยครับปกติพวกนี้มันจะมีรอย ครูดอ่ะเนาะถ้ามันใช้งานอ่ะนะ ไปต่อ ไม่ช้านะครับไม่ช้าอ่ะยางอะไรมีนะครับ ไม่โดนท้ายแน่นอนนะครับ ตะเข็บเดิมซีลเดิมตะปั๊มเดิมนะครับอยู่ครบนะฮะ เขตเดิมซีลเดิมตาปั๊มเดิมอยู่ครบนะครับของเดิมเดิมถาดเห็นไหมฮะ ของเดิมนะครับ ของติดลบติดรถ ลิ้นพันกันนะครับ อ่าไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะ นี่ กระจกเดิม นะครับ ฉีดน้ำฝน เออฉีดน้ำนะครับ ครับ ล้อแม็กเดิมนะครับไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะครับแม็กสวยๆนะครับ ยางมิชลินปียี่สิบสองนะครับเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนนะ ชมกันต่อครับอ่าเผลอแป๊บเดียวล็อกนะครับนี่กุญแจรีโมทเขานะ สวยนะครับตรงอันเท่าไฟแช็กเลยนะครับบางๆเบาๆเก็บง่าย นะครับ ประตู ฝั่งนั่งหลังฝั่งนั่งฝั่งคนขับนะครับ นะฮะ เดิม ไม่ผุ นะครับ ดึง เดิม เดิมไหมเห็นไหม อ่าโอเคนะ เบาะครับเห็นไหมฮะ สวยๆ อ่ามีคาร์ซีทนะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะ แน่นๆตึงๆนะฮะแน่นๆตึงๆขอบเนี่ยเห็นไหมฮะ แน่นๆตึงๆตัดเป็นทูโทนนะครับ นี่เลยฮะจะเป็น ดำกับน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับ ไปชมห้องเครื่องกันครับ นะครับเดี๋ยวพามาชมภายในให้ดูก่อนแวบๆนะให้ดูก่อนยั่วยั่ว นะครับยั่วยั่วเลยนี่นะครับเปิด อ่าดึงนะครับ ไปกันต่อครับ รีวิวแบบเรียวๆนะครับเรียวๆเลย อ่ะคันเดิมนะถ่ายให้ดูคันเดิมนะ มาสด้าสอง นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะครับสีเทาดำปีสองพันสิบเจ็ด นะครับสวยๆน็อตเดิมนะครับ น็อตแก้มเดิมนะครับ เบ้าโช้คหัวโช้คนะครับ นี่ฝากระโปรงนะฮะไล่ขึ้นมาปืดปานเลยแล้วกันผมด่วนจีนะฮะ ด่วนจี เม็ดอาร์คเดิม ตามออก โลโก้มาสด้า นะครับ มาฝั่งคุณครับ สวยเดิมนะครับ หัวโช้คเดิมนะครับแก้ม ได้มาเลย นะครับตัวเครื่องนะครับ เบ้าโช้คเห็นไหมฮะไม่ปูดไม่ปีไม่แตกอ่ะสีเดิมโรงงานนะครับ ครับให้ดูชัดๆจะๆนะครับ เครื่องไม่เยิ้มไม่เยิ้มไม่แห้งไม่เยิ้มนะฮะนี่ครับตัวแผ่นซีลนะครับกันความร้อนยังอยู่สวยนะครับ อ่านุ่นคานครับ เห็นไหมครับ คานรูกลมคมสวยนะฮะรูกลมคมสวยนะ อยู่ดีนะครับ อ่ะไปชมภายในกันดีกว่าสตาร์ทเครื่องฟังกัน ครับกุญแจเขาเป็นรีโมทก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราใส่กระเป๋าเนี่ย เราก็เปิดได้นะฮะเราก็เปิดได้นะ อ่ากดไปหนึ่งทีครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เปิดละนะครับ ประตูสวยๆนะครับ ประตูสวยๆนะครับ นี่ครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ อืมประตูไฟฟ้านะครับ มีร่องรอยการใช้นะครับ เนี่ย บุ๋มนะครับรอยบุ๋มลงไปนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวรถยังอยู่นะครับ อืมเดิมนะครับ เบาะปรับได้สี่ทิศทางนะครับ มียกขึ้นยกลงได้นะ ครับเป็นกำมะหยี่ ก็มีร่องรอยการใช้บ้างนะครับ เป็นขน นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยสามก้านเออดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ พร้อมขีบออกมาดีไซน์เนี่ยสวยเลยนะครับ เออเป็นสีโครเมียมสีเงินนะฮะ เป็นหนังหุ้มหนังนะฮะนุ่มครับ นะครับ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ย้วยนะครับ ตัวนี้ช่องแอร์ดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ลงตัวจริงๆนะครับสำหรับ Mazda โฉมนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม อ่า Sport High Plus นะครับ ระบบก็มีนะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ นี่ครับ iStop มีนะครับ นี่ครับ ไม่มีการวางของเป็นรอยขีดข่วนแมวนะครับ ตัวนี้ออกมาดีไซน์หน้าจอตั้งนะครับ อ่า อ่ะ สตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ นี่เป็น push start นะ เป็น push start กุญแจอยู่ในที่กระเป๋าผมแล้วนะ เหยียบเบรกครับ กดสตาร์ทครับ ไฟหน้าติดครับนู่นฮะ ดับไฟหน้า อ่า นะครับ ดีไซน์นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ หน้าจอสัมผัสนะ อันนี้ก็เป็นคอนโซลเนี่ยจะเป็นดีไซน์ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล เป็นบุหนังนะครับ นุ่มนะ นะฮะ กดแล้ว บุหนังนุ่มนะครับ อ่า นี่เป็นช่องแอร์นะฮะ ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ก็แอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว อ่า แอร์นะครับ ตัวแอร์เนี่ย มีระบบ auto นะครับ แต่ใช้ หมุนเป็นอนาล็อกนะฮะ ใช้หมุนแบบอนาล็อกนะครับ อ่า มีทั้งอุณหอ่า มีฮีตเตอร์ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ มี auto มาให้ด้วยนะครับ ก็ดีไซน์แปลกตาสวยงามไปนะครับ นะฮะ อันนี้ช่อง ซี ดี นะครับ มี ยู เอส บี พอร์ตมาสองช่อง เอส ดี หนึ่งช่องนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยังไม่พอเสริมตัว ที่ต่อบุหรี่มาอีกหนึ่งอันด้วยนะฮะ หัวเกียร์ดีไซน์ออกมากลมๆนะครับ มี คลิปเล่นลายคลิปเป็นโครเมียมเนี่ยสวยงามนะครับ ไม่เปื่อยนะฮะไม่มีร่องรอย ตัวเกียร์เนี่ยเป็นแถวแถวยาวนะครับตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่าไม่ใช่ ซี วี ที นะครับ เป็น Dual Clutch นะฮะ อ่าเป็น Dual Clutch เนาะ หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้ก็ตัว shift lock สำหรับใส่เกียร์ N นะฮะ อ่ะไล่ลงมา นี่ครับ อ่า เหมือน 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 อ่า อะไรนะ ตัว ตัวเชนเครื่องอ่ะ เวลาจะเหยียบแซงอ่ะ อ่า นี่ครับ กดปื๊ดขึ้นไปเนี่ย ได้เลยนะครับ ตัวมา เอ่อ ตัวนี้ ควบคุม ควบคุมที่หน้าจอนะครับ ควบคุมที่หน้าจอ เอ่อ อ่ะ ผม ผมก็ไม่อธิบาย <laughs> เขาเรียกเมาส์นะฮะ เมาส์ เมาส์เครื่องเสียงนะ เมาส์เครื่องเสียงนี่ฮะ ก็จะเป็นเล่นเสียงนะครับ มา home มี navigator นะครับ ตัวนี้มี navigator นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยใช้การบิดเอานะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้การบิดแล้วก็โยกหน้าโยกหลังขึ้นลงนะครับ เป็นเมาส์นะฮะเขาเรียกเมาส์เนาะ เบรกมือแบบ manual ครับ แต่ก็ใช้งานง่ายสบายนะฮะ นี่ครับให้ดูภายในนะครับ ภายในด้านบนเนี่ยครึ่งบนเนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับ ให้ความสว่างให้สวยงามนะฮะ มีกระจกนะครับ ฝั่ง อ่าโอเคนะครับ นี่ก็มีนะครับ มาสด้าสอง Sport อ่า หนึ่งจุดสาม Sport High Plus นะครับ ปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ด สีเทาดำนะฮะ ปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ด สีเทาดำ ปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ อืม เป็นสี่สูบนะครับ เครื่องพันสามเนาะ เก้าสิบสามแรงม้านะครับ น้ำหนักรถเนี่ยหนึ่งตันนะครับ ไม่รู้ว่าชั่งมาจริงๆหรือเปล่า ชั่งหนึ่งตันตรงพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ สองจุดห้าเก้า นะ นี่ครับ ดีไซน์ออกมาสวยนะครับ วางมือสะดวกสบายนะฮะ จะใช้งานเนี่ย ดีไซน์ได้สวยนะครับ นี่ก็เท้าแขน ได้สวยงามนะครับ เครื่องเดินเรียบนะฮะ หน้าจอเป็นอ่า เอ่อเข็ม นะครับสำหรับวัดรอบนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ย เป็นเกียร์นะครับ แล้วก็ระยะเลขไมล์นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเขา มาถึงไหนนะครับ เดี๋ยวมันค้างอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง เนาะ อุณหภูมิภายนอกตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา เขาก็จะบอกรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับตัว เอ่อรถตัวตัวหน้าปัดเนาะ รถดูจากสภาพน่าจะเป็นผู้หญิงใช้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้แหละ แขวนไว้ อืม ผมจะทำยังไงดี อืมเนาะนะครับสำหรับเอ่อ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ลูกค้าที่สนใจทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวเอ่อให้เบอร์โทรให้รายละเอียดไว้ใต้ลิงก์นะครับอ่านะครับ สนใจเป็นดอกเบี้ยพิเศษทักได้เลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับเอ่อจำไม่ได้เนี่ยแคปไว้เลยนะครับว่า มาสด้า สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus ปี สองพันสิบเจ็ด ทะเบียน เก้าสองเจ็ด ยังอยู่ไหม พี่จองได้ไหม พี่ต้องทำยังไงนะครับ ไฟแนนซ์บริการขนาดไหนนะครับ เอกสารยุ่งยากไหมทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนะครับ รีบก่อนนะครับ เครื่องดีเครื่องสวยรถสวยนะครับ เรารับประกันนะครับอ่าเล่มไม่ชำรุดนะครับ ตัวรถเนี่ย อ่าไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมนะครับพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังกับสีไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้ามีเรายินดีรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สนใจยังไงทักมาคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะครับนะครับคันนี้นะครับ สวยงามมากคุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจเนี่ยทักมาคุยเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ